คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
เอ้าโอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่เช่นเคย ร่องโตเฟเฮดนั้นเพื่อนโอ้ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด แชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆนะเออวันนี้ก็มาอยู่ในช่วงเวลา bonus time นะเพื่อน bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะและก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะเพื่อนและก็ยังมีเวลาบอกด้วยเวลาแตกเวลาไหนถึงเวลาไหนนะจ๊ะเพื่อนนะแล้วตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเวลาโบเอ่อโปรโมชั่นนะเพื่อนก็ยุนใหม่นะฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกนะจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรนะและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกอีกร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะเพื่อนอ๋อ สำหรับใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเพื่อนอ๋อวันนี้ก็ทุนมา ครึ่งพันนั้นเพื่อนเออก็ประมาณหกร้อยห้าร้อยอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะเออก็ขอเริ่มที่ bet สิบก่อนละกันนะเพื่อนมาไปเลยดีกว่าไปเลยไป มาได้อยู่หรือเปล่า อาสุจัดประหลาดบอกอาสุจัดประหลาดบอกอาได้อยู่อาได้อยู่อะไรคำนี้ ยังไม่มาเลยสักแอะเลยเพื่อนเฮ้ย ไม่เป็นไรนะต้นเกมมันจะเป็นอย่างนี้เออคนน่าเบื่อสวยสี่บาทเข้ามาและยังไงต่อสวยงามมากกลมมาดิครับน้องๆและมาวายต่อดิครับ แล้วก็มาต่อดิครับสิบเจ็ดบาทโอ้โห อ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเงียบไม่ว่าแต่ท้ายเกมถ้าเกิดกูขึ้น bet สูงๆมึงต้องเข้าโหดๆให้กูนะเออมึงต้องแตกโหดๆให้กูแล้วกันนะมาจองไว้หนึ่งนะเพื่อนเออสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปผมใหม่ๆก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคหรือเปล่านะเออ แล้วลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็วอเล่นเลยเลยลัง <laughs> มัวซั่วมัวซั่วไปหมดแล้วเพื่อนโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god ไม่มาเลยอ่ะไม่มาเลยเฮ้ยไม่มาเลยจะดูดไปถึงไหนจะดูดไปถึงไหนเฮ้ยเมื่อนเกินไปหรือเปล่าอ่ะเกินปุยมุ้ย มันเกินปุยมุ้ยอ่ะมันเกินปุยมุ้ยละมันเกินปุยมุ้ยมันเกินปุยมุ้ยมันเกินปุยสวยดิห้ากิมและสองขีดมาต่อสวยงามพระรามแบบเลยไอแดงลูกพ่อมาอีกหกสิบบาทสวยงามวายสองตัวดอกนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทเดียวน้องจังๆไปเลยอ่ะจังๆไปเลยมันมาแล้วมันมาแล้วหรือเปล่าโอ้โหสวยงามยี่สิบบาทต่อและมีตัวต่อหรือเปล่าไม่มีนะจ๊ะเพื่อนโอ้โหเห็นไหมบอกแล้ว มันจะหายเป็นบางช่วง แล้วมันก็จะมาเป็นบางช่วงนั้นเพื่อนเออคือแบบว่าหายก็หายเลยมาทีมาก็แตกหนักเหมือนกันนะเพื่อนดอกนี้สามร้อยบาทนะโอ้โห กับเบสิกนะจ๊ะเพื่อนนะอืม ก็ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะจ้าเพื่อนนะเออมาหน่อยก็ดีนะ มาเยอะกว่านี้ตูมามามาว่ะ มาแค่ดอกเดียวเป็นยังไงล่ะเพื่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวต่อไปผมว่ามันจะหายอีกเช่นเคยนะผมว่ามันก็หายอีกเหมือนเดิมนะเพื่อนโอ้โหเกินปุยมุ้ยหรือเปล่านะมันจะเกินปุยมุ้ย หูห้ากลมไอ้ห้าขีดไม่มาวะเมื่อกี้อืม ถ้ามานะสวยเลยเมื่อกี้นะ แล้วดูดิมันเริ่มดูดอีกแล้วเพื่อนนะ มันเริ่มดูดอีกแล้วนั่นเพื่อนคืออะไรวะ จะบวกก็บวกมาเลยมึงจะแบบ จะดูดก็ดูดไปเลยนะดูดให้หมดเลยนะเออไม่ต้องมาทยอยทยอยนะเพื่อนแต่ขอแต่บางทีมันแตกทีแตกแตกหนักนะเพื่อนบางดอกอะนะเออต้องเข้าใจนะตรงนี้ด้วย ก็สำหรับใครที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อนนะก็กลุ่มวัฒนธรรมนั้นเพื่อนเออใครสนใจก็เร่งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเออยุทธใหม่นั้นเพื่อนสมัครยุทธใหม่นะฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกนะจะได้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมไปเลยถาวรแล้วก็ยังมี อัตราการแตกก็อีกนะเพื่อนสำหรับยุทธใหม่นะเขาเพิ่มอัตราการแตกให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะเฉพาะยุทธใหม่เท่านั้นนะเพื่อนอ๋อตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะก็รีบสมัครกันเข้าไปเยอะๆนะเพื่อนอ๋อบอกมาจากช่องล่องโต๊ดก็ได้โอ้ยแล้วเป็นไงล่ะมันมาแล้วดอกนี้มันมาหนักๆมันแตกหนักๆเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะเพื่อนเป็นยังไง เวลาแตกมันก็แตกหนักเลยเพื่อนนะดอกนี้มาเท่าไหร่เออสามร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะเพื่อนโอ้โหเป็นไง ก็มาแล้วแหละก็มาแล้วแหละเริ่มมาแล้วแหละนะเพื่อนอ๋อไม่ได้หวั่นโอ้โหเฮียหมาหมาช่องแรกไม่มาวะ นี่แหละลูกไอแดงลูกพ่อ ไม่มีจะต่อยละแค่สี่สิบบาทเองอะ เอาแค่สี่สิบบาทเองเหรอ โอ้โห กำไรก็มาก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะเพื่อนเพราะเอาตังมาเอาทุนมาแค่หกร้อยบาทนะ อ๋อ จะแตกเท่าไหร่เหอะวันนี้จะแตกเท่าไหร่เหอะนะเออ วันนี้ก็อาจจะปั่นมือบ้างสลับเป็นอัตโนมัติบ้างนะแล้วแต่นะเออเดี๋ยว ยังไงดี ต่อไปเป็นอัตโนหมุนเลยไหม ฮะอัตโนมัติดีไหม สักสักห้าสิบไปเอาไหมสักหน่อยไหม อ่ะห้าสิบละกันแต่ผมขอใช้ตรงตรงพันหมุนนะเพื่อนๆเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนมาสักห้าสิบหมุนไปนะเพื่อนเออขอหน่อยละกันนะ ขอหน่อยละกันไม่ต้องหวั่นอะไรอยู่แล้วนะเพื่อน เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมถ้าก็มองสวยห้ากลมมาว่ะและโอ้โหแค่สิบบาทเองเหรอมันมาได้เท่านี้เหรอจริงๆเพื่อนโอ้โหสวยงามสวยงามมาต่อดีดอกนี้แหละกูเห็นลายแล้วกูเห็นลายมันก็สวยดีดอกนี้สี่สิบห้าบาทแล้ววายสามตัวสวยงามพระราแปดโอ้โหห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเข้ามาแล้วจ้าน้องๆโอ้โห มาแล้วดาวมาแล้วดอกนี้ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาทเพื่อนเป็นยังไงเล่าเออถ้าใครชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะเออจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะเพื่อนนะสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่ชมอยู่นะที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะก็ควรได้รับคำแนะนำนะก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำไม่เล่นหรือตามไม่ได้กัดและดอกนี้โอ้โห เป็นยังไงเพื่อน มันมาทีมันก็มาหนักนะแต่เวลาหายก็หาเลยโอ้โหดอกนี้แตกพัน แตกพันไปเลยดิครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้ย โอ้โหดอกนี้ สุดยอดเพื่อนๆนะโอ้โห สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด บาท โอ้โหใครที่อยากแตกดีๆผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนโอ้โหสุดยอดนะเออสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะอยากเพิ่มอัตราการแตกให้ตัวเองนะก็ฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกนะจะได้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมด้วยนะถาวรไปเลยนะเพื่อนและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนสำหรับยูทใหม่เท่านั้นนะเพื่อนนะย้ำว่าสำหรับยูทใหม่นะเออก็เรียงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเพื่อนเออตอนนี้ได้มาสองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทก็โบนัสไทม์เอามีไว้ทำอะไรนะโบนัสไทม์ก็เออจะเอาไว้ดูเวลาโบนัสไทม์แตกนะเวลาเกมแตกนะแล้วแต่เกมด้วยนะเพื่อนก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นเกมเนี่ยเราก็ต้องไปดูกลุ่มโบนัสไทม์ก่อนว่าเกมไหนแตกเกมไหนมาดีนะเพื่อนเออเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะแตกเวลาไหนถึงเวลาไหนนั่นเพื่อนเออนะอืมก็ตอนนี้ผ่านไปประมาณสิบห้าหมุนเลยมั้งอ่าใช่นะผมขอเปิดเทอร์โบหน่อยนะกันนะดอกนี้มาอีกสองร้อยแปดบาทนะเพื่อนโอ้โหก็พอได้อยู่นะ ก็พอได้อยู่นะเพื่อนนะเหลืออีกประมาณ เอ่อสามสิบกว่าหมุนเอ้ยเออใช่สามสิบกว่าหมุนเอ้า เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม โอ้โหเข้าฟรีเลยครับน้องๆเข้าฟรีไปแล้วเพื่อนๆโอ้โห มาดิ จะบวชเท่าไหร่เออนะตื่นเต้นยังเลย bet สิบด้วยมึงนะ bet สิบด้วยนะแต่มันแล้วแต่จังหวะนั้นเพื่อนบางทีก็เข้า bet สิบ bet หนักจริงแต่ว่าบางไม่แจกนะแต่บางทีก็แตกหนักไปเลยบางทีก็เกลือโอ้โหมันแล้วแต่ มันมันแล้วแต่ช่วงจังหวะนั้นเพื่อนมันไม่ได้แตกตลอดเลยนะ ต้องเข้าใจนะตรงนี้ด้วยนะเพื่อนเพราะผมเจอมาเยอะมากมายเลยหลากหลายรูปแบบมากนะเออมันก็แล้วแต่จังหวะมันด้วยนะแต่เวลาโบนัสไทม์มันแตกอยู่แล้วนะเพื่อนเออดอกนี้แหละไม่แล้วโอ้โหสองร้อยห้าสิบบาทแล้ววายสามตัวเป็นยังไง หนึ่งพันบาทแล้วครับพี่น้องหนึ่งพันบาทแล้วมายี่สิบบาทแล้ววายต่อดิครับดอกนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทโอ้โหไหลต่อเรื่อยๆไหลมาต่อเรื่อยๆโอ้โหเป็นยังไงเราเป็นยังไงเราเพื่อนดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เออดอกนี้ได้มาเท่าไหร่โอ้โหใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะทุนเท่าไหร่คอมเมนต์ขอนเข้ามาได้นะจ้าเพื่อนดอกนี้ได้มาหนึ่งพันเก้าร้อยสี่บาทโอ้โหเป็นยังไงล่ะพี่น้องนะโอ้โห สุดยอดอือหือ อือหือ โอ้ยเฮียนึกว่าดอกสุดท้ายว่าวนึกว่าดอกสุดท้ายจะว่าวดอกนี้สิบหกบาทเข้ามาวายสามตัวสวยงามห้าร้อยเป็นสองบาทมาแล้วมันมาแล้วจ้าเพื่อนโอ้โห โอ้โห เป็นยังไง สุดจัด มาได้นะมาได้เลยนะมาได้เลยเพื่อนดอกนี้ได้มาโอ้โหหกร้อยสามสิบแปดบาท โหเข้าฟรี bet สิบครับพี่น้อง แตกมาสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่บาทเป็นยังไงเพื่อนนะโอ้โห ยังเหลือยี่สิบหมุนยังเหลือยี่สิบหมุนเป็นยังไงโอ้โหปังไม่ไหววันนี้หกสิบเอ็ดบาทเข้ามาแล้ววายสามสี่ตัวไปเลยสี่ร้อยแปดสิบบาทโอ้โห ดอกนี้มาห้าร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเพื่อนเป็นยังไงเราเป็นยังไงเราเหลือยี่สิบห้าหมุนยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดเอ้ายี่สิบสองแล้วโอ้โหเอาเลยจะเข้าหรือเปล่าล่ะ จะเข้าก็เข้าอีกก็ได้นะโอ้โห เนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่เข้าฟรีอ่ะมันแตกนะเพื่อนมันแจกเลยนะแต่ถ้าเกิดเกลือไปสิบก็ถ้าเกิดเกลือเกลือเลยก็ประมาณร้อยสองร้อยไปอันนั้นอ่ะเกลือนะเพื่อนเออลองนี้สองร้อยหกบาทนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดเข้า bet bet สิบเนี่ย แตกประมาณ เก้าร้อยพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยไม่เกลือนะเพื่อนไม่เกลือเลยนะเออเป็นยังไงดอกนี้มาต่อคอมโบต่อเรื่อยๆสวยงามห้าขีดมาและไอ้แดงลูกพ่อลองร้อยสิบห้าบาทโอ้โหสวยงาม ไหลไม่หยุดขนาดออกมาข้างนอกไหลไม่หยุดเลยมันติดแล้วติดเลยนะเพื่อนเออมันแล้วแต่ช่วงเวลาเวลาช่วงช่วงนี้ด้วยแล้วแต่จังหวะมันด้วยนะมันจะแตกหรือมันจะหายไปเลยก็ <laughs> ก็ตามนั้นอ่ะเพื่อนนะก็แล้วแต่ช่วงมันนะผมก็จับไม่ถูกจับเดาไม่ถูกนะเพื่อนแต่ถ้าเกิดมีเทคนิคดีก็จะมาแนะนำให้นะเพื่อนเป็นไง ใช้พันหมุนแต่ใช้เออกดกดตรงพันหมุนใช่ไหมแต่ใช้แค่ห้าสิบหมุนอะเหลือเหลืออีกสองหมุนนี่หว่าเมื่อกี้โทษทีเพื่อนนะแต่ตอนนี้ก็ได้กำไรมาแปดพันกว่าบาทแล้วนะขอกดเองเลยละกันนะเพื่อนมา ลองขึ้นเป็นเป็นสามสิบหน่อยกำไรตอนนี้มาแปดแปดพันห้าร้อยเอ้ยสี่ร้อยบาทแล้วนะเอาทุนมาหกร้อยบาทนะวันนี้โอ้โหจะแตกหมื่นหรือเปล่าแค่นั้นแหละวันนี้เออจะแตกหมื่นหรือเปล่าเพื่อนนะ สวยที่แปดบาทเข้ามาวายสองตัว อื้อหือมาแล้วจ้ะสี่สิบแปดบาทนะจ๊ะเพื่อนนะโอ้โหหกสิบหกบาทเองเหรอ ได้เท่านี้ร้อนเพื่อนโอ้โหมาแล้วอ่ะมันมาแล้วดอกนี้ยังไงมาต่อเดี๋ยวหกสิบบาทสวยงามพระรามแปดไปเลยโอ้โหได้เท่านี้ อ่ะได้เท่านี้เลยเพื่อนโอ้โห ก็ ใครที่ชมคลิปผมอยู่นะก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์หน่อยละกันนะเออแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากดูเกมอะไรนะทุนเท่าไหร่คอมเมนต์ขอนกันไว้ได้เลยนะเพื่อนเดี๋ยวจะทำตามไปดูนะเออ แล้วถ้าเกิดใครอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะโอ้โหแล้วค้างเลย ค้างเลยค้างเลยเหรอ โอ้โหค้างแล้วไม่แจกด้วยนะเพื่อนเออนะไม่เป็นไรก็กำไรมา แปดพัน กว่าบาทอยู่ดีนะเออก็ ยุทธตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะเพื่อนยุทธใหม่นะฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกนะจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปด้วยถาวรไปเลยนะและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะจานเพื่อนบวกแน่ๆยูทใหม่บวกแน่นอนนะตอนนี้เขาคืนกำไรให้ลูกค้านะเพื่อนอยู่ช่วงโปรโมชั่นต้องรีบเข้าต้องรีบสมัครนะเพื่อนเออถ้าเกิดหมดโปรโมชั่นไปก็อย่าเสียใจแล้วกันนะอย่าพลาดนะตรงนี้ไปแล้วกันนะเพื่อนอ๋อนะอือแล้วมันจะไม่มาเลยเหรอเห็นไหมเพื่อนบทจะเงียบก็เงียบเลย บทจะมาก็มาแบบบึมๆไปเลยนะเพื่อนโอ้โหคือแบบ เกินไปนะ เออ เกินไปหรือเปล่าอ่ะ โอ้โห เฮ้ย จริงๆว่ะเพื่อน จริงๆว่ะ เราอัด bet หน่อยไหมสักห้าสิบหมุนเอ้ยห้าสิบบาท bet ห้าสิบสักสิบหมุนไปเพื่อนนะ bet ห้าสิบสักสิบหมุนไปนะจานเพื่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่มาอีกขอกดเองแล้วกันนะเพื่อน ขอกดเองเลยนะ เออแต่กดเองขอเปิดเทอร์โบนะรอบหน้าเออสวยสี่สิบห้าบาทมาดิเออขึ้น bet แล้วค่อยชั่วนะ bet ก็โอ้โหแปดสิบห้าบาทเองอ่ะขึ้น bet ก็ยังพอมาได้อยู่นะเรื่อยๆนิดๆนะนิดๆหน่อยๆเองนิดๆจริงๆไอ้เหี้ยมัน เออบทจะมาก็มาบทจะหายก็หายเนาะ สวยห้าสิบบาทเข้ามา โอ้โหได้ตัวนี้แหละหกสิบห้าบาท อ่ะ หนึ่ง อ่ะศูนย์อ่ะเปิดระบบเลยละกันนะขอกดเองนะมึงหนึ่งหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมันไม่มาว่ะเพื่อนมาดิครับดอกนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสวยงามครับ หู หูดอกนี้แหละ อะดอกนี้แหละโอ้โหเป็นยังไงมาแล้วเบ็ดห้าสิบ หนึ่งพันห้าหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท โอ้โห เป็นยังไงเท่าน้องๆ เออไม่ เฮ้ย มาอีกนี่ดอกนี้สวยงาม ดูลายแล้วมันจะมาอีก ไอแดงลูกพ่อสวยงามหนึ่งพันบาท โอ้โห แตกหมื่น แตกหมื่นแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ย ดอกนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท โอ้โห นะ หมุน หมุนเข้าไปเอาหมุนเข้าไป โอ้โห เชี่ยเอ้ยเอาหมุนเข้าไป ดอก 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 โอ้โห มาดิ ดอกนี้แหละ ดอกนี้แหละสองกลมและวายต่อดิครับ ดอกนี้หกสิบบาทเข้ามา หนึ่งพันบาทอีกแล้วครับพี่น้องโอ้โหมาเจ็ดสิบห้าบาท เพื่อนๆวันนี้ไม่กว่าดีวันเพื่อนอ่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเหมือนเดิมนะเพื่อนโอ้ยนะขอดอกสุดท้ายหนึ่งสองสามบึ้ม อ่ะไม่มาไม่เป็นไรวันนี้บวกมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะเอาทุนมาแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะเพื่อน ก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะเพื่อนก็เอ่อใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะกดไลค์กด subscribe กดแชร์หน่อยนะเออสำหรับใครที่อยากเข้าโบนัสไทม์นะอยากเข้าเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะก็ยุทธใหม่นะเพื่อนอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะเพิ่มอัตราการแตกให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฝากสามร้อยบาทเข้ามานะและเขาก็จะให้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ด้วยถาวรนะเพื่อนอ๋อตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะจ๊ะก็อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์ละกันนะเพื่อนเออวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะเพื่อนก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ